สวัสดีครับ วันนี้ ว่างนะครับ ก็เลยไปซื้อนี่มากิน นี่ซื้อมาจาก Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไม่เท่าไหร่ 600 กว่าบาทครึ่งโล วันนี้นะครับเราจะทำเป็น ลาบยำแซลมอนครับ ก็เดี๋ยวเป็นไงนะครับ ไปดูกันเลย วันนี้นะครับเราก็มีเป็น ตัวนี่เลย ลาบน้ำตก 15 บาทเท่านั้นครับ หาซื้อที่ไหนก็ได้ครับอันนี้ โอเค แล้วก็อย่างที่บอกไปแซลมอนนี้ประมาณ600 บาท อันนี้ก็มากับตัวแซลมอนอยู่แล้วอยู่ใน 600 บาท ต้นทุนทั้งหมดก็ ประมาณ 620 บาทนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่างแรกเราต้องมาทำน้ำยำมันก่อนครับอันนี้เลยครับ โอ้โห ของลกเยี่ยๆอย่างแรกครับเราต้องเติมน้ำไปก่อนครับ เราจะใช้น้ำปริมาณนิดนึง ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฉีกซองมันออกมา ก็เดี๋ยวนี้เราจะทำเป็นกินแบบว่า ไว้กินแยกกันด้วยกับวาซาบิแล้วก็ทำยำด้วย แล้วก็จะใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ทั้งถุงมีประมาณเท่านี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งเดียวพอ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะ ใส่เข้าไป โอ้ยนี่แม่งเยอะเกินปะวะ เอาอีกปะ
เออ เอาอีกก็ได้นะ หรือยังไง
คือเติมน้ำหรือให้เติมนี้ฮะ
อ๋อ
ให้เติมอะไร
เติมแค่นี้แหละ
แค่นี้ใช่ป่ะ
เออแค่นี้แค่นี้
โอเคแค่นั้นแหละ มึงก็ เสร็จแล้วนะ เราจะเอามาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ แต่อันเนี้ย มันจะดูดิบไปหน่อยนะฮะ
ครับ
เราจะเอาไปทำให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้น นี่เลยมึงก็ใส่เข้าไปสิไมโครเวฟ ป้าเข้าให้ แม่งจะระเบิดปะวะ ไม่รู้ทำไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะฮะ ฝาหน้า นี่อินเวอร์เตอร์แล้วนะ ดังอย่างกับเจ้าเข้า มึงว่ามันใช่ปะวะ อันนี้คือลองครั้งแรกเลยนะฮะ
ไอ้ลองเวฟไอ้เนี่ยนะ
คือเป็นการลองครั้งแรกเลยฮะ แล้วออกมาดีนี่คือเกินคาดมากๆครับ
ครับ
เฮ้ยกลิ่นใช้ได้อยู่ เสร็จแล้วเราก็ได้น้ำยำนะครับ ง่ายๆเลยโหทำจริง
ครับ
ไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
เราก็ทำการแกะแซลมอนออกมานะครับ เฮ้ยเราจะเหลือกินไว้ประมาณเท่าไหร่ดี ยังไงฮะ
ยำสัก1/4
1/4ใช่ไหม
ครับ
1/4ก็ประมาณนี้หรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า
ครับประมาณนั้นแหละครับ
แค่นี้เหรอ
อีกสักหน่อยก็ได้แล้วแต่ครับแล้วแต่เชฟครับ
สักหน่อย จะเท่านี้นะครับ แต่นี้เคล็ดลับต้องบอกก่อนว่าการเอาแซลมอนเนี่ยครับที่เราไม่เอาไปเวฟด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าแซลมอนเนี่ยมันโดนพวก ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้สุกแล้วเนื้อมันจะเละมาก อันนี้เป็นทริคเลยนะครับ ต้อง จำกันด้วยนะครับ เพราะว่าเคยเอาแซลมอนไปเวฟแล้ว คือรสชาติเยี่ยมมาก เสร็จแล้วเราได้น้ำยำนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า คนที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะแบบใส่หัวหอมใส่ผักใส่หอมแดงอะไรแบบใส่ได้หมดเลยครับ แต่พอดีพวกผมอะ เน้นเร็วครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ได้ค่อยกินผักกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ นี่แหละแค่นี้ จบแล้วนี่เดี๋ยวเรากินซาซิมิกันเรียบร้อย วันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ นี่ก็เป็นทริคอาหาร ห่วยๆของพวกเรานะฮะ โอเค แค่นี้แหละ ไปละ